เอาละไม่เป็นไรเท่าที่เราคุยกันมาเนี่ยอยากให้คุณปุ้มพาไปดูแม่หมูที่
ครับ ครับ อ่า
อยากเห็น
ครับ
นะว่าแม่หมูมันจะผิวสวย
ครับ
ผิวแดงยังไงเพราะใช้โกฟีดนะครับ
ครับ ครับ